ปลื้มจิตป่วยนอนเอดมิทแฟนๆแห่ให้กำลังใจ ล่าสุดน้องปลื้มจิตร์ถิ่นขาว นักวอลเลย์บอลจอมเก๋าดีกรีทีมชาติไทยได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองป่วยนอนในโรงพยาบาลท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย การป่วยในครั้งนี้น่าจะเป็นสาเหตุหลักทำให้ไม่มีชื่อในทีม ในเกมที่พ่ายให้กับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ1-3 เซต โดยระบุว่าสวัสดี 2024 เล่นพี่ตั้งแต่ต้นปีเลยนะหลังจากโพสต์นี้ ถูกเผยแพร่ออกไปปอปอซับซิริ แต้รัตนชัย รัศมีแขรวมถึงแฟนๆ ได้เข้ามาขอให้หายป่วยอย่างเร็ววัน ทีมงานก็ขอให้คุณหน่องหายป่วยไวๆนะคะ ขอบคุณที่มาจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ